ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านถ่ายเอกสารใจกลางเมืองอุดรธานีหวิดลุกลามอีกสองคูหาสภ.เมืองอุดรธานีได้รับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้ร้านถ่ายเอกสารบริเวณหลังวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีที่เกิดเหตุพบเป็นห้องแถวสามคูหาสองชั้นโดยบ้านต้นเพลิงเลขที่ สิบเจ็ดทับสิบเอ็ด ถนนโพนพิสัยตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีซึ่งไฟได้ลุกไหม้อย่างหนักที่บริเวณชั้นสองของตัวบ้านเจ้าหน้าที่ได้ซอยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงบ่ให้ลุกลามไปยังห้องใกล้เคียงซึ่งใช้เวลากว่าสามสิบนาทีจึงสามารถสกัดดับไฟบ่ให้ลุกลามได้ จากการตรวจสอบพบว่าบ้านต้นเพลิงได้รับความเสียหายชั้นบนส่วนห้องใกล้เคียงบ่ได้รับความเสียหายเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบค่าเสียหายและให้เจ้าหน้าที่วิทยาการเข้าตรวจสอบหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน